นั่งดีๆสิ ไม่มีระเบียบวินัยเลยอ่ะ ชิตันนั่งลง นั่งลง ดูซิวันนี้แม่ได้อะไรมา นี่มันคือ นะคะทุกคนหูกระต่าย อบ สำหรับสุนัข อยากกินกันไหมล่ะ อยากชิมกันไหม ชิมหูกระต่ายไหม ไม่อยากกินเลย เน่ๆไม่อยากกินใช่ไหม มันจะแกะให้ดูนะ รีวิวหูกระต่าย ดึกแค่ไหนก็ เอาใจเย็นๆดิ ลงไป รอดีๆ เน่ๆนั่ง นั่ง นั่งลง นั่ง แกะยังไงเนี่ย โอ้ย มันก็มีขนด้วยเนี่ย ไม่เข้าใจเลย นี่ อุ๊ย เนเน่ไม่มีมารยาท นั่งรอก่อน เนเน่รอก่อน สงบสติอารมณ์ นี่เป็นคนแบบอบ <laughs> อบฆ่าเชื้อโรค นี่แม่รีวิวสินค้าก่อน <laughs> จะละมุนมาก อะไรเนี่ย เดี๋ยวแม่รีวิวสินค้าก่อน เอ๊ะ ไม่ นี่ ชี้แต่ลงไปเลย เพื่อนค่อย มันไม่ค่อยตื่นเต้นกันเลยนะ แต่ทำไมต้องมีขนเยอะขนาดนี้ ทำไมเขาไม่เอาขนออกนะ กระต่าย ไม่รู้มันสุกหรือยัง เขาบอกว่า เพื่อช่องปากและลำไส้ ไม่รู้มันบอกว่าสุกหรือเปล่าอ่ะ อ่ะ เดี๋ยว เลือกเอาสามชิ้นที่เท่าๆกันมา ทำไมคาปูดูสงบสุขที่สุดเลย คาปูดูน่ารักที่สุดเลย ต้องเอาชิ้นที่เท่ากันด้วยนะ เดี๋ยวจะเกิดการลำเอียง มันเท่ากันไหมเนี่ย หูเล็กหูใหญ่ เฮ้ย ชิ้นนี้ยิ่งเล็กเลย ชิ้นใหญ่ไป โอเค สามชิ้น เน่เน่ เน่เน่ ไม่ยังไม่อนุญาตเลย หนูจะมาขโมยกินอย่างนี้ได้ไง สามชิ้น พร้อมยัง มันเกินเพื่อนเกินเบอร์เข้าไป ฟัดกระเฟียดหงุดหงิด เนี่ยพี่กระปูเขานิ่งมากเลยเนี่ยให้กระปูก่อนเลยเนาะ พี่กระปูหน่อยไหมกระปูสงบหงิบอ้าว <laughs> นี่ไม่ยอม โอเค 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 ไม่แกล้งแล้ว ไม่แกล้งแล้ว โอเค แม่ไม่แกล้งแล้วนะ เอาขอมือก่อน ขอมือ ขอมือ อาชิตะ เออ ชิตะก็ให้มือ ไม่ใช่อยากกินมากจนให้มือเลยอ่ะ เอ้ย ชิตะตาน้อยของแม่ ให้พี่คาปูก่อนเลย พี่คาปูเงียบสุด อ่ะพี่คาปู โอ้ พี่คาปูจะครับ แล้วสองตัวนี้ใครจะเอาก่อน ไม่ต่างกันเลยสองสีพี่น้องอ่ะนั่งชิตันชิตันนั่งลง อันนี้อ่ะพี่ชิตันไปคนละที่กันคนละมุมนี่ได้ไป ไปกินที่ของตัวเองไปเลย ไปเลย กรอบมาก ได้ยินถึงนี่เลยเสียง ไม่น่าจะได้เคี้ยวนาน แป๊บเดียวน่าจะหมดเลย กรอบ โอ้นี่กินอยู่ใต้โต๊ะ มานี่โอ้โห เอ เอส เอ็ม อาร์ นั่งลงนั่งลงกินกินกินเออคนนี้เขาไม่กลัวเขาไม่กลัวนั่งกินนั่งกินนั่งกิน ไม่ได้ถ่ายเฉยๆ ถ่ายตอนกินเฉยๆนั่งกินเลยกินเลย กินให้เห็นหน่อย กรอบ กรอบจริงๆหูกระต่ายกรอบกรอบ ไม่ว่ามัน อบไหมเนี่ยเขาไม่ได้อบกันถึงกรอบเนาะ น่าจะอบแห้ง หรือว่าตากแห้งเฉยๆอบแหละ อร่อยไหม โอ้โหฟินจริงๆเลยน่าเป็นนางฟินมาก ดูคนอื่นบ้าง คนนี้โอ้ไม่ทัน หมดแล้ว ไม่เหลือแม้แต่ขน ข้าวปูหมดแล้วเหรอ หมดแล้วไม่เคี้ยวเลยเหรอข้าวปู อะไรวะ อย่างนี้เหมือนกัน ไม่เคี้ยว หมดยังเอ้ยยังไม่หมด ทำเมียทำไมในการกินเยอะ ตัวหมดเร็ว อร่อยไหมคะ เราให้กินแค่วันละชิ้นพอค่ะ หมดโควต้าละ ไอ้อ้วน หมดโควต้าแล้วอย่า กินชิ้นเดียวพออย่า กินเร็วเกินเราอ่ะไม่เคี้ยวเลย